รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการ NBT วิถีไทยวันนี้ พาคุณผู้ชมมาดูวิถีของชาวขแมร์หรือว่าชุมชนชาวเขมรนะคะ ที่บ้านเมืองหลวงหมู่ 3 อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ชุมชนที่นี่มีประมาณ100 กว่าครัวเรือนนะคะ ส่วนใหญ่จะสื่อสารเป็นภาษาเขมร แต่ก็มีการพูดคุยเป็นภาษากลางบ้าง ผู้คนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพหลักก็คือการทำนา แต่เมื่อว่างเว้นจากฤดูการทำนา ก็จะมารวมตัวกันทอผ้า แล้วก็แส่วผ้าค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนรักเมืองหลวง คือกลุ่มสตรีในชุมชนที่มารวมตัวกันย้อมผ้า ทอผ้า แส่วผ้า และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สร้างรายได้ ซึ่งกลุ่มนี้มีประมาณเกือบ 30 คน มาเรียนรู้และร่วมกันทอผ้า สร้างอาชีพ สร้างรายได้ค่ะ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านเมืองหลวงหมู่ที่ 3 นะคะคุณผู้ชมตำบลเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษค่ะที่นี่มีอะไรดีบ้างวันนี้เรามีพี่แก้วซึ่งเป็นเครือข่ายด้านการท่องเที่ยวในชุมชนพาเรามาทำความรู้จักกับชุมชนด้วย
ค่ะ
นะคะที่นี่มีอะไรบ้างคะโดยเฉพาะเขาบอกว่าเป็นชุมชนชาวเขมรมีมนต์เสน่ห์หลายอย่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ต้องขอเรียนคุณกุ้งนะคะว่าที่นี่นะคะนอกจากจะเป็นชุมชนชาวเขมรแต่ว่ายังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมของจังหวัดศรีสะเกษจะเห็นได้ว่าทั่วๆไปตอนนี้เนี่ย บอกว่าศรีสะเกษถ้าไปศรีสะเกษต้องมีเสื้อแสวนะคะเสื้อแสวซึ่งจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะเดี๋ยวขอคุณนางคะคุณนางเอาเสื้อแสวมาให้ดูหน่อยนะคะ
เสื้อแสวนี่หมายถึงว่าเป็นเสื้อที่ชาวบ้านเขาผลิตเองทอเองนะคะ
ลองใส่ ค่ะ ค่ะ เป็นอันนี้เป็นแสวนี่อันนี้เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อไหมนะคะเป็นเสื้อไหมซึ่งปกติถ้าคนมาจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ถ้ามาจังหวัดศรีสะเกษปกติเราเป็นนักท่องเที่ยวเราจะแต่งตัวยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าพอมาถึงที่นี่พอใส่เสื้อตัวนี้เข้ามาเนี่ยต้องบ่งบอกว่าเป็นคนศรีสะเกษสวยมากเลยนะคะ
ค่ะ
กว่าจะมาเป็นผ้าแบบนี้ได้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าเสื้อสีย้อมมะเกลือซึ่งบอกว่าย้อมมะเกลือเนี่ยมันเป็นย้อมธรรมชาติเป็นสีดำมันต้องย้อมเป็น300ครั้งเลยนะย้อมปุ๊บก็ต้องไปตากแดดเขาบอก60แดด60แดด60วันนะคะ
ค่ะ
กว่าจะได้ผ้าไหมที่มันเป็นสีดำๆถ้าย้อมไม่หลายๆครั้งมันก็ไม่ดำมากนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามาจังหวัดศรีสะเกษเสื้อแพงนะคะไม่ใช่เสื้อถูกเพราะว่าอันนี้ตัวนี้เป็นไหมนะคะแล้วก็เป็นเฉพาะที่เมืองหลวงเขาจะทำลายดอกเขาจะใหญ่มากดอกสวยมากนะคะของเมืองหลวงแล้วก็วิธีการของเขานี่ก็เป็นเสื้อแสวอีกด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้มาศรีสะเกษเนี่ยนอกจากจะเป็นการอนุรักษ์ว่าผ้าพื้นถิ่นของจังหวัดศรีสะเกษที่เขาบอกว่าไปเห็นเยอะๆมันคล้ายๆกันแต่มันไม่คล้ายหรอกค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันทำยากมากมันแล้วแต่ลายด้วยนะคะการตัดเสื้อสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการใช้ฝีมือทั้งนั้นเลยในการแสวเสื้อนะคะตรงสาบคอสาบแขนอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ บางคนบอกว่าทำไมสีดำบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยใส่แล้วสีมันก็เป็นมงคลอยู่เพราะว่ามันก็มีลักษณะลวดลายคนที่ธรรมดาจะใส่ก็ต้องยากเหมือนกันเพราะว่ามันแพงนะคะกว่าจะเป็นไหมกว่าจะเป็นเสื้อสีดำมาแล้วก็กว่าจะแสวเสร็จแล้วที่นี่ก็จะขึ้นชื่อในเรื่องแสวจนงานเขาก็ล้นมือมากเลยนะคะ ที่จริงนะคะมาวันนี้แล้วนอกจากจะให้ดูตัวอย่างเสื้อแสวแล้วคิดว่าเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของพื้นที่เขาที่เขาดูแลชุมชนอยู่นะคะจะได้ให้เขาบอกรายละเอียดนะคะซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านพัฒนาการเนาะท่านพัฒนาการก็คงจะแนะนำท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นท่านพัฒนาการอำเภอที่ดูแลที่อำเภอนี้อยู่นะคะถ้างั้นก็เป็นพิธีการค่ะมาพร้อมกับผ้านะคะผ้าอะไรคะผ้าคล้องไหล่คล้องคอ
ผ้าคลุมไหล่ค่ะ
ผ้าคลุมไหล่อ้าวเดี๋ยวคลุมให้พิธีกรก่อนลองคลุมพิธีกร
ค่ะ
อันนี้เป็นการต้อนรับนะคะเวลาใครมาถึงเรือนชานก็ต้องต้อนรับด้วยการคล้องผ้านะคะซึ่ง อันนี้ก็เป็นเจ้าของ
อันนี้ประธานกลุ่มค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นประธานกลุ่มนะคะประธานกลุ่มก็จะมาคล้องผ้าให้ดิฉันค่ะก็คือเดี๋ยวสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือเป็นการต้อนรับนะคะแบบอบอุ่นนะคะซึ่งส่วนใหญ่ที่นี่เห็นบอกว่าเป็นชุมชนชาวเขมรใช่ไหมคะ
ลอง ค่ะก็เดี๋ยวตอนนี้ก็คือหลังจากคล้องผ้าเสร็จแล้วก็จะแนะนำคุณกุ้งว่าเดี๋ยวคุณกุ้งดิฉันจะส่งต่อนะคะให้พิธีกรเนี่ยคุยกันกับท่านพัฒนาการอำเภอนะคะคุยกันกับเจ้าของพื้นที่นะคะคือตอนนี้ <laughs> ก็ขออนุญาต ส่งต่อนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะถ้ามาที่อำเภอห้วยทับทันต้องบอกเลยว่าถ้าเราอยากจะรู้จักกับชุมชนนี้และที่สำคัญอยากจะรู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นของดีของเด่นของชุมชนต้องคนนี้เลยนะคะนั่นก็คือพี่หนิงนั่นเองซึ่งพี่หนิงเป็นพัฒนาการอำเภอห้วยทับทันนะคะพี่หนิงสวัสดีค่ะนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พร้อมกับคุณแม่ด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน
ที่กำลังทำกำลังเย็บกันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าแสวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพี่หนิงเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมชุมชนนี้เขาถึงมีเอกลักษณ์โดยเฉพาะเรื่องของการทำเสื้อแสวแล้วก็เสื้อที่เป็น สีดำแบบนี้ค่ะ
ค่ะโดยพื้นเพของชุมชน เบื้องต้นคือชุมชนนี้เป็นชุมชนเผ่าเขมรนะคะ ซึ่งชุมชนนี้ หลักๆของการดำรงชีวิตของเขาก็คือการทำเสื้อย้อมมะเกลือ ด้วยว่าทุนชุมชนของต้นมะเกลือผลมะเกลือเขามีเยอะนะคะ และการทอการใส่เขาจะใส่หลักๆ คือเขาจะใส่ ไปทำนา นะคะ พอหลังๆมาทางรัฐบาลหรือทางจังหวัดนะคะ มีการสนับสนุน เพื่อที่จะต่อยอดให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็เลยมีการรวมกลุ่มกันนะคะ แล้วก็จัดทำการทำเสื้อนะคะ เอกลักษณ์ของบ้านเมืองหลวงเนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่น นะคะ เขายังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ ชุมชนเผ่าเขมร โดยแท้จริงนะคะ สังเกตว่าผ้าของ ชุมชนของเมืองหลวงเนี่ย เนื้อผ้าถ้าเราจับ ผ้าของบ้านเมืองหลวงเนี่ยจะต่างจากผ้าของชุมชนเผ่าเขมรที่อื่นนะคะ สังเกตได้ผ้าจะดำดำจริงๆนะคะ ดำแล้วก็ขึ้นเงา แล้วก็มีน้ำหนักพลิ้วสวยงามค่ะ
ก็คือเป็นดำจาก
ผลมะเกลือใช่ค่ะ
มะเกลือที่เราย้อมไป นะคะก็คือเป็นดำแบบดำธรรมชาติจริงๆนี่คือเป็นเอกลักษณ์เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ เขาจะไม่ใช้สารเคมีเลยค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากนั้นแล้วเราได้ความเป็นสีดำจากธรรมชาติมีความเป็นเงางามออกมาแล้วทีนี้เราก็มาตกแต่งเพิ่มเติมด้วยการแสวแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเรื่องของการแสวนี่คือลายต่างๆที่เราแสวลงไปรวมทั้งสีต่างๆเรามีการคัดเลือกโดยที่เราอิงความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนเข้าไปในตัวเสื้อด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือถ้าเราจะดูลายแสวแต่ละลายจะไม่เหมือนกันนะคะ เสื้อแต่ละตัวที่เขา มีแสวมี การใส่ลวดลายลงไปอะนะคะ เสื้อแต่ละตัวแต่ละจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่หลักๆจะมีลายแสวที่เป็นเอกลักษณ์ของ ชุมชนเผ่าเขมรอยู่ก็คือลายสังเกตนะคะ เป็นการต่อเสื้อ สมัยก่อนจะไม่มีการเย็บจักร นะคะ ถ้ารุ่นใหม่เนี่ยคือเย็บจักรใช่ไหมคะ แต่ถ้ารุ่นเนี้ยมันจะไม่มีการเย็บจักรเป็นการต่อเสื้อ คือลาย เขาเรียกลาย
อ๋อตีนตะขาบ
ถ้าตีนตะขาบนะคะ
ค่ะแบบภาษาบ้านเรา
ใช่ค่ะ เป็นการต่อเสื้อนะคะ แล้วก็จะมีลายเชิงเทียน นะคะ นี่ค่ะลายเชิงเทียน หลักๆที่ส่วนมากจะใส่กัน
โอ้โหนะคะกว่าจะได้แบบคือได้เสื้อมาแล้วนะคะได้ผ้าสีดำเป็นเสื้อจากย้อมมะเกลือมาแล้วก็ยังมีการมาแสวอีก
จะมีลาย ใช่ค่ะ
การแสวนี่คือต้องใช้เวลานานมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือนอกจากจะคือทำเสื้อเสร็จแล้วถ้าใครสนใจอยากจะ เอาเสื้อมาแสวที่นี่ก็รับแสวเสื้อ
รับค่ะรับค่ะ
ค่ะและนอกจากเสื้อแล้วก็ยังมีเป็นแปรรูปเป็นอย่างอื่นด้วยเป็นกระเป๋าเป็นของที่แบบสามารถที่จะให้วัยรุ่นหรือว่าคนหนุ่มสาวหรือว่าคนที่สนใจ ใช้ในแบบร่วมสมัยได้นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือมีการแปรรูปทางพัฒนาชุมชนอำเภอมีการมาต่อยอดแนวคิดเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ด้วยเรามองเห็นด้วยศักยภาพนะคะของคนในชุมชนนะคะมีศักยภาพแล้วก็สามารถที่จะ ขยายช่องทางการตลาดเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ได้มีการประสานหน่วยงานต่างๆนะคะรวมทั้ง สนับสนุนให้กลุ่มเนี่ยเข้าสู่กระบวนการพัฒนา ผลิตภัณฑ์ก็คือ KBO นะคะแล้วก็มีการแปรรูปเป็นกระเป๋า นะคะ จริงๆมันจะมีพวงกุญแจด้วยนะคะ เป็นเสื้อตัวเล็กๆนะคะ ใส่พวงกุญแจด้วยนะคะแต่ตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
สินค้าเป็นที่ต้องการของทางตลาดมากนะคะก็เลยสินค้าอาจจะ ผลิตไม่ทัน สามารถสั่งซื้อได้นะคะ
ลองสั่งซื้อเข้ามาได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบเหมือนที่พี่หนิงถืออยู่ตรงนี้ก็
ค่ะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ
อาจ จะแพงขึ้นมาหน่อยนึงเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นงาน
ค่ะ
handmade นิดนึงนะคะเป็นงานที่ต้องลงไอเดียลงเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ลงไปมีดอกไม้ด้วยนะคะก็ลองติดต่อเข้ามานะคะช่องทางไหนบ้างคะเผื่อว่าสนใจอยากจะซื้อสินค้าที่นี่อะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ทางช่องทางของทาง Facebook ของสำนักงานพัฒนาชุมชนได้ส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีเพจของหมู่บ้านบ้านเมืองหลวงหมู่3นะคะ ตำบลเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทันค่ะ
ค่ะนะคะก็ติดต่อถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ติดต่อทางพัฒนาการ
พัฒนาชุมชนค่ะ
พัฒนาชุมชนอำเภอนะคะห้วยทับทันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองแสวเสื้อกันหน่อย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
การทอผ้าของชุมชนเมืองหลวงส่วนใหญ่จะทอและแปรรูปตามออเดอร์ที่สั่งของลูกค้าเป็นงานฝีมือที่ต้องอาศัยเวลาและความทุ่มเทที่สำคัญกลุ่มนี้รวมตัวกันด้วยความเข้มแข็งโดยมีประธานกลุ่มก็คือคุณแม่ฉลวยชูศรีสัตยานั่นเองค่ะ
ค่ะมาถึงที่นี่กันแล้วเราก็ต้องมาคุยกับประธานกลุ่มกันหน่อยนะคะเพราะว่ากลุ่มนี้เห็นบอกว่าตอนนี้โดยเฉพาะช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 วัยรุ่นส่วนใหญ่ก็อยู่ที่บ้าน
ค่ะ
เขาก็จะมา
เรียนรู้
ทำการแสวเสื้อด้วยแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยอันนี้ก็คือหน้าตายัง วัยรุ่นกันอยู่เลยนะคะแต่ว่ากลุ่มเราเดี๋ยวเล่าก่อนว่าการทำเสื้อแสวเนี่ยจริงๆเนี่ยการแสวเสื้อเนี่ยเรามีลายเป็นแบบเป็นต้นแบบไว้ไหมแบบว่าต้องเป็นลายนี้ลายนี้หรือว่าแต่ละลายนี่คือเราคิดค้นใหม่หรือว่าแล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่คนสนใจค่ะ
ค่ะ ค่ะก็แรกๆก็จะมี ลายเบื้องต้นเนาะ
ค่ะ
หลังจากนั้นพอเราทำแล้วตลาดมีความต้องการทุกคนก็จะต่อไปก็จะทำเป็นลักษณะว่า ความต้องการลูกค้าต้องการแบบไหนแบบไหน ค่ะและ
คำว่าลายเบื้องต้นนี่คือลายอะไรคะ
ลายพวกลายเทียนพวกแบบนี้ค่ะ
ลายเทียน
ค่ะเชิงเทียน เบื้องต้นง่ายๆหลังจากนั้นก็จะมีลายประยุกต์ขึ้นมาเป็นดอกไม้
คือลายเชิงเทียนนี่คือลายเบื้องต้นนี่คือง่ายแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดูยากมากเลย
มันก็ง่ายสำหรับ
สำหรับคนที่ คุ้นเคยที่ทำอยู่แล้ว
ค่ะใช่เพราะว่ามันเป็นลายที่เชิงเทียนนี่จะมาประยุกต์ทีหลัง แรกๆจะเป็นขัดธรรมดา
ค่ะ
ค่ะจะผัดธรรมดาก่อนแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นขัดธรรมดาแบบโน้นแบบเสื้อตัวโน้น
ค่ะแล้วทีนี้ใครพาเราแส่วก่อนครั้งแรกเนี่ยจำได้ไหมคะ
ครั้งแรกก็จะเป็น พาแซวเหรอ คนที่แซวครั้งแรกก็คุณยายคำไล
อายุเท่าไหร่คะคุณยาย
ตอนนี้น่าจะ80แล้ว
80
ค่ะ
ตอนนั้นตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนี่ยแส่วเป็นรูปอะไรก่อน
เป็นหางตัวต่อเสื้อก็จะเป็นลายตะขาบตีนตะขาบ
เป็นอ๋อเป็นคล้ายๆกับลายตะขาบแฉกออกคล้ายๆกับว่าเอาผ้ามาต่อกันแล้วเราทำเป็นกระดุม
ค่ะช่วงต่อค่ะ ค่ะต่อกันแล้วก็เป็นค่ะแล้วก็เป็นตัวขัดธรรมดาเนี่ย
อืม
ตัวขัด แต่ยังไม่
เป็นลาย
มีดอกไม้ก็
เป็นลายดั้งเดิม
ค่ะลายดั้งเดิมหลังจากนั้นก็จะเป็นก็ประยุกต์ขึ้นมา พวกเทียนพวกอะไรนี่ก็จะเป็นลายประยุกต์ขึ้นมาจากลายดั้งเดิม ก็จะมีคนที่พอมีการทำก็ความชำนาญก็จะเกิดขึ้นก็จะมีการคิด ประยุกต์ ต่างๆขึ้นมาดอกไม้หลากหลายมากขึ้นตามความต้องการลูกค้าบอก แบบนี้ดอกนี้อะไรก็ได้ค่ะประมาณนี้
ก็คือมาถึงยุค
มัน จะต่อยอด
แล้วแต่ยุคที่มีการสืบทอดกันมาแล้วก็มีการต่อยอดแนวคิดขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ค่ะประมาณนั้น
แบบนี้ แล้วปัจจุบันนี้ลายที่ได้รับความนิยมหรือว่าลายที่แบบ เป็นที่ต้องการของคนที่เขามาสั่งให้เราทำแสวเนี่ยส่วนใหญ่เป็นลายอะไร
ลายไทยเชิงเทียน
ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เป็นที่นิยมอยู่
ก็ตอนนี้อายุ 18 ปีนะคะ เรียนอยู่โรงเรียนทุ่งชัยพิทยารัชมังคลาภิเษกค่ะ ที่มาทำก็เพราะว่า เป็นค่าขนมของตัวเองค่ะ คือวัยรุ่นมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่มัน ไม่สามารถขอพ่อแม่ได้ในบางเรื่องเราก็เลยหันมาทำอันนี้แซวเสื้อ เพราะว่า ใช้จ่ายในส่วนที่เป็นของใช้ส่วนตัวตัวเอง เพราะว่าเราโตแล้วเราก็ไม่อยากไปขอเงินพ่อแม่ใช้ในส่วนนั้นนะคะ ใช่เวลาเราอยากได้อะไรเราก็ซื้อเองได้ สามารถซื้อเองได้ไม่ต้องของลำบากพ่อแม่ ก็ตอนแรกๆก็ยากค่ะ เริ่มฝึกก็ยาก เพราะว่าต้องกะระยะด้วยกะอะไรต่างๆ แต่ตอนนี้ก็ทำมานานแล้วก็รู้ได้ว่ามันพอดีแล้ว แล้วก็สามารถคิดลายออกมาทำลายออกมาได้ จากที่เคยทำแค่ลายเทียนก็ทำเป็นดอกไม้ทำเป็นอะไรได้ค่ะ ก็น่าจะเป็น
เข้ามาอีก
ดอกกุหลาบดอกลำดวน ดอกไม้อะไรอย่างงี้ค่ะ ลายไทยเชิงเทียนอะไรแบบนี้ ที่ไม่ใช่แค่ลายเทียน
เรา
ก็ภูมิใจนะคะที่สืบทอดกันมานานมาก แล้วก็สามารถเลี้ยงคนในชุมชนได้ แล้วก็สร้างความสามัคคีในชุมชนเป็นแผนกแผนกอะค่ะ คนในชุมชนก็ต้องมาช่วยกัน ก็อยากจะเชิญชวนให้ มา ซื้อได้นะคะ เพราะว่า มันสวยแล้วก็เป็นการแบบประยุกต์ในหลาย ๆ อย่างเข้าในตัวเดียวกันค่ะ มีลายหลายนาหลายลายอะไรแบบนี้
แล้วเผื่อแบบมีเสื้อแล้ว
ค่ะ
จะให้มาแสวให้เนี่ยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ก็รับเหมือนกัน
ก็รับเหมือนกัน
ก็ให้ระบุลวดลายมา
ส่งค่ะบุญลวดลายมาแล้วก็ ส่งมาก็คุยกันแอดลงออนไลน์ได้
อ้าวบอกคุณผู้ชมหน่อย
ค่ะ
add ไลน์เบอร์ไหนหรือว่าเพจไหนที่จะเป็นช่องทางในการที่จะซื้อขายหรือว่าติดต่อกันได้ค่ะเชิญ
ค่ะ ก็เบอร์โทรค่ะก็ 0857634261 ค่ะ Facebook ค่ะฉลวยชูศรีสัตยาค่ะ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยค่ะ แล้วก็ เพจศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาหม่อนไหมผ้าไหมเก็บบ้านเมืองหลวงค่ะ ก็สามารถคุยกันได้นะคะ ก็ ราคาก็อยู่ที่ความเหมาะสมเนาะว่ามากน้อยเพียงใดก็ความพอใจของลูกค้าแล้วก็ แต่อยากให้รู้ว่ามันเป็นงานฝีมือเนาะมันก็ใช้เวลาอยู่บางทีเขาอยากได้เร่งๆบางทีก็ไม่ทันใจเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็เข้าใจว่างานเป็นงานฝีมือมันทำยากเพราะว่ากระบวนการการที่จะได้มาซึ่งการเซลล์อย่างเส้นไหมเนาะก็เราก็ต้องมาควั่นจากเส้นเดียวเราก็มาควั่นรวมให้มันได้ ข้างละ4เส้นหรือ3เส้นมารวมกันเพื่อให้ได้เส้นที่เหมาะสมสำหรับการลงแซว เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะเอาเส้นไหมที่แปรรูปที่เขาทำเป็น ไหมโรงงานแปรรูปมาเลยอ่ะเกลียวๆมาไม่ได้เราไม่ได้ทำตัวนั้นเพราะจะเน้นหนัก ถนัดทำควันด้วย ตัวเองก็เลยทำให้กระบวนการที่ทำกว่าจะได้การเซลล์แต่ละแต่งานมันก็ต้องมีผ่านตัวนี้ค่ะ
ก็ต้องใช้เวลากันหน่อยแต่ว่าเผื่อคุณผู้ชมนะคะหรือว่าใครที่สนใจอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของผ้าเบญจสี
ใช้เวลา ค่ะผ้าเบญจสี
นะคะแล้วก็เป็นการส่งเสริมคนในชุมชนโดยเฉพาะช่วงที่เราไม่สามารถที่จะเดินทางกันได้
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเข้ามาอุดหนุนสนับสนุนสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยการสนับสนุนเสื้อของชาวบ้านทำเองนะคะเป็นงานที่ปานีตด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณป้ามากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ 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 ทำ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็ชื่อไพศาลจันหอมนะคะ ชื่อเล่นชื่อบุ๋มค่ะ ก็ เกิดอยู่ที่บ้านนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนทุ่งชัยพิทยาราชมังคลาภิเษกค่ะ อายุ 18 ปีแล้วค่ะ ก็สนใจนะคะ เพราะว่ามันก็สืบทอดมานานแล้ว แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราก็ต้องสืบทอดต่ออะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ได้รายได้ด้วย เราก็เลยต้องทำ ตอนนี้เราก็ถ้าทำได้หลายลายค่ะ ได้ เชิงเทียน ได้ดอกบัว ได้ดอกไม้ อย่างนี้ค่ะ ก็พวกหางตะกรวดอะไรอย่างนี้ก็ได้หลายลายค่ะ ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นความสามารถอีกด้านที่เราสามารถทำได้ด้วยค่ะ มากันเยอะๆนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็เป็น handmade ค่ะทำมือเป็นงานประณีตนะคะ ก็ ถูกใจ คนที่จะ ต้องการที่จะมาซื้อแน่นอนค่ะ
คือที่เราเข้ามาในจุดนี้ก็คือแต่ก่อนเสื้อผ้าในชุมชนมันมีราคาแพงมาก ทีนี้นักศึกษาแล้วก็ผู้ศึกษาดูงานเนี่ย ก็มาต่างถิ่นเขาก็จะ มาไม่สามารถที่จะคือเงินบางคนมาเที่ยวจริงๆก็คือมาแค่ศึกษาดูงานแต่ไม่สามารถที่จะซื้อสินค้าของเราได้เพราะเสื้อแต่ละตัวมันมีราคาแพง ค่อนข้างแพงมาก ทีนี้ ผมก็เลยมีความคิดว่าถ้าเราทำสินค้าเล็กๆชิ้นไม่ใหญ่ คือทำพอประมาณให้นักท่องเที่ยวหรือนักศึกษาที่ศึกษาดูงานเข้ามาสามารถหยิบต้องสินค้าของเราได้ ก็เลยทำพวกของชำร่วย พวกแบบกระเป๋าชิ้นเล็กๆแล้วก็สามารถ มาสอนปักแซวก็คือในเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง หรือ2 ชั่วโมงเนี่ยแล้วแต่คลิปนักท่องเที่ยวลงมาทำครับ บางเจ้าที่มาบางทีเขาอยากได้ชิ้นใหญ่เราก็ออกแบบดีไซน์เป็นชิ้นใหญ่ให้ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าไหม ออกแบบแล้วแต่ลูกค้าต้องการ ก็คือเป็นผ้าไหมบ้านไหมเลี้ยงเองเพราะในชุมชนเราก็จะมีการเลี้ยงผ้าไหม ก็คือมีการปลูกหมอนเลี้ยงไหมแล้วก็ขั้นตอนการ ทอเสร็จแล้วก็มีการย้อม แล้วก็มีการแปรรูป คือทุกกระบวนการถ้ามาที่บ้านเมืองหลวงของเราสามารถเรียนรู้ได้ทุกอย่าง สามารถคนไม่มีอาชีพก็จะสามารถจะมีอาชีพประกอบก็คือสามารถเอาไปทำในชุมชนที่เรามีต้นแบบแล้วคือสามารถเรียนรู้ได้
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้กุ้งก็เปลี่ยนจากเสื้อสีดำที่ย้อมด้วยมะเกลือก็ใส่เป็นเสื้อสีไม้มะดันนะคะเพราะว่าที่อำเภอห้วยทับทันเขาจะขึ้นชื่อแล้วก็มีเอกลักษณ์เรื่องของไก่ย่างไม้มะดันนะคะเขาก็มีการพัฒนาต่อยอดแนวคิดนำมาทำเป็นสีเสื้อนะคะแต่ว่าเรื่องราวรายละเอียดต่างๆวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อกับท่านนายอำเภอห้วยทับทันนะคะสวัสดีค่ะท่านนายอำเภอคะท่านนายอำเภอก็มาในเสื้อ
สวัสดีครับ ครับย้อมมะเกลือครับผมครับ
สีย้อมมะเกลือ ค่ะ ความมีเอกลักษณ์และก็มนต์เสน่ห์ของห้วยทับทันนี่คือโดยเฉพาะเรื่องของผ้านี้มีผ้าอะไรบ้างคะที่นี่
ครับในส่วนของอำเภอห้วยทันเราก็จะมีผ้าที่เป็นสีย้อมไม้จากธรรมชาติครับเช่นมะเกลือหรือมะดันนะครับซึ่งเป็นไม้ที่ขึ้นตามลำห้วยทับทันของเรานะครับเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยได้อาศัยภูมิปัญญานะครับในการหมักย้อมผ้านะครับที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ ด้วยลวดลายผ้านะครับก็ ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ได้ทำการ มีการตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งเสริมในการทอผ้าแล้วก็ ในการทอนะครับให้เป็นตัวผ้าเองหรือว่าตัวผลิตภัณฑ์อื่นนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือนอกจากที่จะใช้ไม้ตรงนั้นไปทำเป็นไก่ย่างแล้วก็ยังเอามาประยุกต์สร้างเอกลักษณ์อัตลักษณ์ให้กับชุมชนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผมครับผม
ในการทำเป็นสีเสื้อ
ใช่ครับผมครับ
ค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน5
เบญจสีครับ
สีผ้าเบญจสีด้วยแล้วที่ท่านนายอำเภอใส่นี่ก็เป็นย้อมมะเกลือที่มีการ
ครับ
ประยุกต์ใส่แบบกระดุมเอกลักษณ์เฉพาะด้วย
ใช่ครับซึ่ง
รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง
ก็ตรงนี้ก็เป็นทางเนื่องจากเป็นตัวผ้าซึ่งมีกระดุมแบบโบราณนะครับแล้วก็จะมีทั้งกระดุมแบบเป็นเม็ดนะครับซึ่งเป็นอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาซึ่งชาวบ้านได้คิดค้นมานะหลายรูปแบบนะครับได้เพื่อที่จะ ในการ สืบทอดนะครับจากที่เป็นของคนรุ่นเก่านะครับที่ใส่ไปนะครับแล้วก็จะมีแบบเป็นกระดุมสมัยใหม่ก็มีครับผมครับก็มีครับ
ค่ะแล้วช่วงที่โควิดระบาดแบบนี้ชาวบ้านก็ไม่ได้ไปไหนเรื่องของกลุ่มอาชีพตรงนี้ทางอำเภอเข้ามาส่งเสริมต่อยอดแนวคิดยังไงบ้าง
ครับโดยการดำเนินการของผมนะครับแล้วก็ทางท่านพัฒนาการอำเภอนะครับได้มีการ ต่อยอดนะครับในเรื่องของภูมิปัญญาซึ่งชาวบ้านเนี่ยมีเป็นแหล่งผลิตอยู่แล้วนะครับส่วนในเรื่องของช่องทางตลาดเนี่ยเราก็ได้มีการส่งเสริมทั้งในเรื่องของการ ไปออกบูธนะครับหรือออกกิจกรรมแล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมการขายทางด้านสื่อสารโซเชียลต่างๆนะครับให้เกิดการรับรู้แล้วครับแล้วก็ทุกครั้งที่จังหวัดมีการจัดงานเนี่ยนะครับก็จะไป ทำการประชาสัมพันธ์นะครับให้ได้รับทราบนะครับถึงกระบวนการที่ผลิตซึ่งในส่วนของกลุ่มบ้านเมืองหลวงเนี่ยจะเป็นเสื้อที่เป็นเอกลักษณ์มายาวนานนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ได้อาศัยทางเรื่องการช่องทางการตลาดในเรื่องการสื่อสารนะครับเสริมเข้าไปอีกด้วยนะครับได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับ
ค่ะถือว่าเข้ากับสโลแกนมากๆเลยอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษนะคะแล้วช่วงท้ายรายการแบบนี้ค่ะเผื่อมีนักท่องเที่ยวหรือว่าใครที่กำลังชมรายการแล้วสนใจอยากจะมาคือไม่สั่งซื้อละผ่านทางช่องทางออนไลน์แต่ว่าอยากจะมาที่ชุมชนอยากจะมาที่ห้วยทับทันอยากจะมาที่ชุมชนนี้เหมือนเราวันนี้
ครับผม
เขาจะต้องเตรียมตัวหรือว่าคัดกรองเรื่องมาตรการโควิดยังไงบ้างอะคะ
ครับในส่วนของการเดินทางเข้ามายังจังหวัดศรีสะเกษในช่วงนี้นะครับก็ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดโดยการนำของท่านวัฒนาพุทธิชาตินะครับก็ได้มีการดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็มาตรการจังหวัดนะครับที่ได้มีการปฏิบัติมาแต่ต้นนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นมาตรการผ่อนคลายนะครับแล้วนะครับนะครับสำหรับผู้ที่เดินทางเข้ามานะครับก็ขอให้ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ทำการฉีดวัคซีนนะครับตามเกณฑ์ของสาธารณสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นทางซิโนแวคครับ2เข็มหรือว่าในส่วนของ แอสตราเซเนกาก็ตามนะครับครบจำนวนโดสนะครับหรือว่าถ้าท่านใดที่ฉีดไฟเซอร์แล้วนะครับก็ครบตามจำนวนโดสก็สามารถที่จะเดินทางเข้ามาในจังหวัดศรีสะเกษของเราได้นะครับ
ค่ะก็เป็นมาตรการง่ายๆนะคะที่เราสามารถที่จะมาเที่ยวมาเยือนชุมชนนี้ได้และที่สำคัญก็คือได้มาเรียนรู้ได้มาสนับสนุนนะคะกลุ่มในชุมชนด้วยในช่วงโควิดระบาดแบบนี้หรือว่าหากพื้นที่ไหนๆหรือว่าชุมชนไหนๆมีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะอยากให้ทางรายการ
ครับ ครับ
NBT วิถีไทยได้เป็นสื่อกลางในการนำเสนอเรื่องราวแบบนี้ก็สามารถติดต่อมาหาเราได้นะคะสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ